จะมีคนร้ายคนไหนยอมรับผิดแต่โดยดีพะยะค่ะ นี่พระองค์ทรงแหวกหญ้าให้งูตื่น ป่านนี้เขาหนีไปไหนต่อไหนแล้ว ฮันอู่โมโห แต่เขาปฏิเสธไม่ใช่คนร้ายนี่ ข้าก็เลยยอมให้เขากลับไปทำงานต่อ องค์หญิงตรัส งั้นตอนนี้กงกงคงหนีไปได้ไม่ไกล พวกเรารีบติดตามไปเถอะ มือปราบหันไปสั่งลูกน้อง ช้าก่อน ท่านไม่มีหลักฐานว่ากงกงเป็นขโมยเสียหน่อย องค์หญิงส่งเขาไปขวาง มีนางกำนัลคนหนึ่งแอบเห็นกงกงเป็นคนขโมยพะยะค่ะ พวกเรามีพยานปากสำคัญ ตอนนี้พวกเราสามารถออกหมายจับเขาได้ ฮั่นอู่อธิบาย ข้าไม่ขวางก็ได้ เชิญพวกท่านรีบตามกงกงไปเถิด องค์หญิงตรัสเสียงอ่อน ชิงชิงกำลังจะตามหานอู่ไปแต่ถูกองค์หญิงขวางไว้ มีอะไรหรือเพคะ ชิงชิงร้อนใจอยากจับตัวคนร้าย ข้าไม่พอใจที่เจ้าคอยใกล้ชิดว่าที่สามีของข้า องค์หญิงแกล้งตัด หม่อมฉันต้องการสืบคดีเพื่อช่วยล้างมลทินให้พ่อนะเพคะ ชิงชิงกล่าว ไม่ ข้าไม่ยอมให้เจ้าใกล้ชิดหานอู่ องค์หญิงส่งเขาไปจับตัวชิงชิงไว้ ทรงอย่าไร้เหตุผลแบบนี้สิเพคะ ชิงชิงรู้สึกไม่พอใจ บังอาจ นี่เจ้ากล้าขัดคำสั่งข้าอย่างนั้นหรือ องค์หญิงตรัสเสียงดุ ชิงชิงเห็นมือปราบกำลังรอนางอยู่ และไม่อยากให้ตนเป็นตัวถ่วง เดี๋ยวตามคนร้ายไปไม่ทัน นางจึงส่งสายตาบอกให้มือปราบรีบไปจับตัวคนร้าย หม่อมฉันยอมแล้ว พระองค์ทรงอยากให้หม่อมฉันทำอะไรก็ว่ามาเถอะเพคะ ชิงชิงยอมแพ้ ตามข้ากลับตำหนักก่อน องค์หญิงตรัสแล้วเสด็จกลับตำหนักทันที ชิงชิงจำใจเดินตามเสด็จ แม้ใจอยากตามไปช่วยจับกุมตัวกงกงมู่หลงก็ตาม องค์หญิงทรงกระซิบให้กงกงอู่ฉานไปตามกงกงเหอเป่ยให้เข้าเฝ้าที่ตำหนักองค์หญิง ความจริงแล้วองค์หญิงเพียงแต่ต้องการให้ชิงชิงช่วยจับตัวขโมยตัวจริงเท่านั้น พระองค์ไม่ได้มีเจตนาแกล้งชิงชิงอย่างที่ทุกคนเข้าใจ ตอนที่ห้า คนร้ายตัวจริง หน้าตำหนักองค์หญิงซานยี่ พระองค์จะให้หม่อมฉันทำอะไรเพคะ ชิงชิงรีบถาม ใจเย็นๆก่อนชิงชิง ขอข้าสั่งการทหารองครักษ์ก่อน องค์หญิงตรัสเสร็จก็ทรงหันพระพักตร์ไปหาองครักษ์ทั้งสอง พวกเจ้ารีบตามไปคุ้มกันองค์กงมู่หลงไปได้แล้ว พะยะค่ะ ทหารทั้งสองรับคำ ที่แท้พระองค์ก็เป็นผู้บงการขโมยลูกแก้ว และตอนนี้ยังให้การช่วยเหลือกงกงมู่หลงอีก ทำไมพระองค์ถึงทำเช่นนี้เพคะ ไม่ได้การแล้ว หม่อมฉันจะไปบอกพี่หานอู่ ชิงชิงกำลังจะวิ่งออกไป ทหารองครักษ์ข้างกายองค์หญิงรีบจ่อดาบไปที่ชิงชิง เพื่อให้นางหยุดการเคลื่อนไหว พระองค์จะฆ่าหม่อมฉันปิดปากหรือเพคะ ชิงชิงตกใจ ไปกันใหญ่แล้วชิงชิง เจ้ากำลังเข้าใจผิด กงกงอู่ฉานซึ่งเดินมาพร้อมกับกงกงเหอเป่ยรีบกล่าว อยากฆ่าก็ฆ่าเลย หม่อมฉันไม่กลัวหรอกเพคะ ชิงชิงหมดความอดทน กงกงมู่หลงไม่ได้ขโมยลูกแก้วมังกร องค์หญิงทรงตรัสสั้นๆ มีนางกำนัลเป็นพยานเห็นเหตุการณ์นะเพคะ ชิงชิงไม่เชื่อ กงกงมู่หลงขโมยลูกแก้วก็จริง แต่นั่นเป็นลูกแก้วของปลอม ทำให้กงกงไม่สามารถขับพิษให้แม่ของเขาได้ องค์หญิงทรงเล่า ถึงอย่างไรเขาก็เป็นคนขโมยนี่เพคะ คนร้ายไม่ใช่พ่อของหม่อมฉัน ชิงชิงกล่าว อ้อ ที่แท้ เจ้าก็เพียงแค่ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้พ่อเจ้าพ้นผิด โดยไม่สนใจเลยว่าใครกันแน่ที่แอบสับเปลี่ยนหรือขโมยลูกแก้วของจริงไป องค์หญิงตรัส ไม่ใช่อย่างนั้นนะเพคะ หม่อมฉันก็แค่ ชิงชิงพูดไม่จบ เลิกพูดเถอะ หากเจ้าอยากไปบอกเรื่องที่ข้าให้การช่วยเหลือกงกงมู่หลงก็ไปได้เลย องค์หญิงทรงหันหลังให้ แล้วพระองค์ทรงคิดว่าใครเป็นขโมยตัวจริง และเขาต้องการนำลูกแก้วไปทำอะไรเพคะ ชิงชิงกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนลง องค์หญิงทรงหันมาพร้อมกับทรงยิ้มอย่างพอพระทัย เพราะทรงทราบว่าชิงชิงยอมให้ความร่วมมือแล้ว เจ้าคงยังไม่รู้ว่าลูกแก้วมังกร นอกจากสามารถขับพิษได้แล้ว มันยังมีสรรพคุณสามารถรักษาผิวที่มีรอยแผลเป็นต่างๆ ให้กลับคืนสภาพปกติดังเดิมได้ ทำอย่างไรหรือเพคะ ชิงชิงสงสัย เมื่อนำลูกแก้วไปอาบแสงจันทร์ มันจะเรืองแสงเปล่งประกายเป็นแสงสีน้ำเงิน เพียงแค่นำไปอาบเป็นเวลาสามวัน เราก็สามารถนำลูกแก้วมาประคบตรงบริเวณรอยแผลเป็นได้แล้ว องค์หญิงทรงเล่าตามที่อ่านมา แล้วพระองค์ทรงทราบแล้วหรือเพคะว่าคนร้ายเป็นใคร ชิงชิงสงสัย ยัง แต่คนร้ายต้องเป็นนางในในวังหลวงแน่นอน องค์หญิงทรงคาดการณ์ เหตุใดถึงทรงมั่นพระทัยเช่นนั้นล่ะเพคะ ชิงชิงยังคงสงสัย ก็มีนางกำนัลเห็นแสงสีน้ำเงินภายใต้แสงจันทร์น่ะสิ แต่ทุกคนไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ๆ เพราะคิดว่านั่นเป็นภูตผีปีศาจ องค์หญิงคาดการณ์จากเรื่องราวที่นางกำนัลเล่าลือ แล้วพระองค์ทรงมีแผนการเช่นไรเพคะ ชิงชิงอยากรู้ ถ้าข้าคาดไม่ผิด คนร้ายต้องเป็นหนึ่งในสาวงามที่กำลังเข้าพิธีเลือกคู่แน่ๆ และองค์รัชทายาทหรือเสด็จพี่ของข้าก็จะทรงเลือกพระชายาในคืนนี้ องค์หญิงตรัส พระองค์จะให้แม่นางเข้าร่วมพิธีนี้ด้วย กงกงกล่าว ชิงชิงฉุกคิดได้ก็เลยกล่าวว่า หม่อมฉันไม่เชื่อเพคะ องค์หญิงทรงมีเจตนาให้หม่อมฉันเข้าร่วมพิธีนี้ และหากหม่อมฉันถูกเลือก พระองค์ก็จะได้กำจัดศัตรูหัวใจ อย่างนั้นใช่ไหมเพคะ ใครว่าจะให้เจ้าร่วมพิธี ตัวข้าจะไปเองต่างหาก องค์หญิงตรัส หมายความว่ายังไง ในเมื่อพระองค์ทรงเป็นพระกนิษฐา ชิงชิงงง ก็ข้าจะปลอมตัวเป็นเจ้าไงชิงชิง องค์หญิงทรงเผยแผนการ แล้วเหตุใดถึงไม่ให้หม่อมฉันไปเองล่ะเพคะ ชิงชิงสงสัยว่าจะเสียเวลาปลอมตัวทำไม เจ้าคงยังไม่รู้ว่า องค์หญิงทรงมีความสามารถพิเศษ สามารถจดจำใบหน้าทุกคนได้อย่างแม่นยำ แม้เห็นกันเพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นพระองค์จึงทรงสามารถล่วงรู้ว่าใครกันที่ไม่ใช่สาวงามที่ถูกคัดเลือกตั้งแต่แรก กงกงโอชานกล่าว และถ้าองค์รัชทายาททรงเลือกหม่อมฉัน เอ้ยไม่ใช่ เลือกองค์หญิงที่ปลอมเป็นหม่อมฉันละเพคะ หม่อมฉันจะไม่ต้องอภิเษกกับองค์รัชทายาทอย่างนั้นหรือ ชิงชิงกังวล อย่ากังวลเลย เมื่อเสด็จพี่ทรงได้ยินเสียงข้า พระองค์ก็ทรงเข้าพระทัยในความสนของข้า และไม่ลงโทษข้า แต่หากเป็นเจ้าไปเอง และเจ้ามีท่าทีขัดขืนไม่ยอมเข้าพิธีอภิเษก เจ้าและครอบครัวทั้งหมด อาจถูกประหารชีวิตได้ องค์หญิงตรัส ก็ได้เพคะ หม่อมฉันจะลองเชื่อพระองค์ ชิงชิงยอมให้ความร่วมมือ งั้นเหอเป่ย เจ้าลงมือได้เลย องค์หญิงทรงสั่งกงกงเหอเป่ย ทำอย่างไรเพคะ ชิงชิงสงสัย ก็ปลอมตัวไงล่ะ กงกงเหอเป่ยมีความสามารถพิเศษในการแปลงโฉม องค์หญิงทรงอธิบาย ผ่านไปเกือบสองชั่วยาม องค์หญิงและชิงชิงก็ปลอมตัวเพื่อสลับตัวกัน และทั้งคู่ก็กำลังส่องคันช่องทำให้ทึ่งในความสามารถของกงกงเหอเป่ย เหมือนมากจริงๆ ข้าจะตบรางวัลเจ้าอย่างงาม กงกงเหอเป่ย องค์หญิงตรัส เพราะทรงนึกไม่ถึงว่าตัวพระองค์จะเหมือนชิงชิงมากขนาดนี้ ขอพระทัยเพียค่ะ กงกงเหอเป่ยกล่าว แม้ลักษณะภายนอกจะเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยน แต่น้ำเสียงหรือกริยาท่าทางไม่มีทางเหมือนกันอย่างแน่นอน จะทำอย่างไรล่ะเพคะ ชิงชิงกังวล แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเราต่างเหมือนกันโดยไม่ต้องแสดง องค์หญิงตรัส สิ่งนั้นคืออะไรหรือเพคะ ชิงชิงสงสัย ก็การนอนไงล่ะ ดังนั้นข้าจะให้เจ้าแกล้งป่วยอยู่ในห้องนอนของข้า แม้จะมีใครมาเยี่ยม เจ้าก็ห้ามตื่นอย่างเด็ดขาด องค์หญิงตรัส จะมีคนมาเยี่ยมด้วยหรือเพคะ ชิงชิงยังไม่อยากเจอใคร แน่นอนว่าหากเสด็จย่าหรือองค์ไทเฮาทรงได้ยินว่าข้าป่วย พระองค์ต้องรีบเสด็จมาเยี่ยมข้า อดทนอยู่บนเตียงของข้าไปก่อนนะชิงชิง องค์หญิงทรงเริ่มสงสารชิงชิง เพคะ ชิงชิงไม่มีทางเลือก องค์หญิงซึ่งปลอมเป็นชิงชิงก็รีบแอบลอบเข้าไปทีเลือกคู่ ซึ่งในขณะนั้นสาวงามที่มาจากตระกูลชั้นขุนนางก็กำลังต่อแถวเดินเข้าไปในตำหนักขององค์รัชทายาท องค์หญิงก็เลยรีบต่อแถวเป็นคนสุดท้าย และแสดงสีหน้าเรียบเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สาวงามทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน ยืนเรียงรายอยู่ในตำหนักองค์รัชทายาท กงกงต่างพากันแปลกใจว่าเหตุใดถึงมีสาวงามเกินมาหนึ่งคน แต่ในเมื่ออยู่ในพิธีแล้ว เลยไม่อาจกล่าวท้าทานใดๆได้ ดังนั้นทุกคนจึงปล่อยเลยตามเลย สักพักฮองเฮาก็เสด็จเข้าประทับนั่งเพื่อสังเกตการเท่านั้น พระองค์ถูกสั่งห้ามก้าวก่ายการเลือกคู่ของพระโอรส เมื่อองค์รัชทายาทเสด็จมาถึง ก็รีบเริ่มสำรวจสาวงาม และจะต้องเลือกสาวงามที่ถูกพระทัยมากที่สุดจำนวนห้าคน หลังจากนั้นพระองค์ก็จะทอดพระเนตรการแสดงความสามารถวิเศษของสาวงามทั้งห้า องค์รัชทายาทเลือกสาวงามไปเรื่อยๆ กว่าจะมาถึงชิงชิงตัวปลอม ก็ครบห้าคนเสียแล้ว องค์หญิงทรงดำริในพระทัยว่า น่าเสียดายจัง ความงามของชิงชิงยังไม่ถูกพระทัยองค์รัชทายาทอีกอย่างนั้นหรือ องค์รัชทายาทกำลังจะเสด็จกลับพระแท่นที่นั่ง แต่สักพักก็หยุดชะงัก แล้วเบนพระพักตร์มาที่ชิงชิง พระองค์ทรงหยุดนิ่งอยู่นาน สักพักก็มีรับสั่งว่า ข้าขอเลือกสาวงามที่ยืนเป็นคนสุดท้ายคนนั้นอีกคน รวมเป็นหกคนก็แล้วกัน ชิงชิงจึงเดินไปรวมกับสาวงามที่ถูกเลือกคนอื่นๆ และทรงดำริในพระทัยว่า ข้าคาดการไม่ผิดจริงๆ เสด็จพี่จะต้องทรงถูกพระทัยจริงๆอย่างแน่นอน หลังจากนั้นสาวงามที่ไม่ถูกเลือกก็พากันเดินคอตกออกไปนอกตำหนัก องค์หญิงทรงสังเกตสาวงามทั้งห้าก็ทรงทราบทันทีว่าหมิงจู่ไม่ใช่สาวงามที่ถูกคัดเลือกมาอย่างแน่นอน เพราะองค์หญิงทรงเคยติดตามเสด็จแม่หรือองค์ฮองเฮาไปดูสาวงามและช่วยเสด็จแม่คัดเลือกสาวงามครั้งนี้ด้วย แม้องค์หญิงจะทรงเบื่อที่ต้องมาดูการแสดงของสาวงามแต่ละคน แต่พระองค์ก็ทรงอดทนนั่งดูสาวงามอยู่เฉยๆ การแสดงของสาวงามคนแรกก็คือ การดีดพิณ องค์หญิงทรงฟังไปก็หาวไป บางครั้งก็นั่งสับประงก จนองค์รัชทายาทแอบขำในพฤติกรรมของชิงชิงตัวปลอม สาวงามคนที่สองแสดงร่ายรำอย่างอ่อนช้อย แทนที่องค์หญิงจะทรงทอดพระเนตร กลับเริ่มสังเกตพฤติกรรมสาวงามคนอื่น ก็พบว่าคนที่เหลือพากันสั่นเพราะตื่นเต้น ยกเว้นหมิงจู่ ที่ตอนนี้นางนั่งสงบนิ่งอย่างสง่างามราวกับนางพญา สาวงามคนที่สามวาดภาพและเขียนโคลงกลอน แม้ว่านางจะมือสั่นเพราะตื่นเต้น แต่ฝีมือของนางนั้นดีเยี่ยมจริงๆ สาวงามคนที่สี่ทำอาหารต่อหน้าพระพักตร์ทุกคนพากันส่ายหน้า แต่หลังจากที่องค์ฮองเฮาและองค์รัชทายาททรงชิมอาหาร ก็พากันชื่นชม เพราะรสชาติอาหารอร่อยอร่อยมาก และแล้วก็ถึงคิวของหมิงจู นางแสดงร่ายรำมีดสั้น ซึ่งดูแล้วทั้งอ่อนช้อย ทั้งแข็งแกร่งไปพร้อมๆกัน ทำให้มองออกว่าหมิงจูเป็นคนมีวรยุทธ์ องค์หญิงจึงแอบเรียกกงกงเหอเป่ยให้เดินเข้ามาใกล้ และตรัสกระซิบว่า เจ้ารู้จักนางหรือไม่ นางคือนางมารหมิงจู นางเป็นชาวยุทธที่อยู่พรรคมาร สมัยก่อนนางมีใบหน้าอัปลักษณ์พะยะค่ะ กงกงเหอเป่ยกระซิบรายงาน นางตั้งใจมาลอบสังหารเสด็จพี่ของข้าอย่างนั้นหรือ องค์หญิงทรงห่วงองค์รัชทายาท ไม่น่าใช่พะยะค่ะ นางอาจมีใจให้กับองค์รัชทายาทก็เป็นได้ กงกงกล่าว ฝีมือนางเป็นเช่นไรบ้าง เจ้าพอปะทะและจับตัวนางได้หรือไม่ องค์หญิงทรงประเมินว่าจะให้กงกงเป็นคนจับกุมตัวหมิงจู่ดีหรือไม่ กระหม่อมสู้นางไม่ได้พะยะค่ะ นางมีวรยุทธ์สูงกว่ากระหม่อมมากนัก กงกงเหอเป่ยรู้ตัวดี พวกเจ้ากระซิบกระซาบอะไรกัน นี่คือพิธีเลือกคู่นะ ฮองเฮาทรงดุ องค์หญิงรีบคุกเข่าทันที ขอประทานอภัยเพคะฮองเฮา หม่อมฉันตื่นเต้นมาก เลยจะขอสละสิทธิ์เพคะ ไม่ได้ ในเมื่อเจ้าเป็นสาวงามที่ถูกเลือก เจ้าก็ต้องแสดง ฮองเฮาทรงไม่ยอมอนุญาต เพคะ องค์หญิงตรัสเสียงอ่อน เจ้าเริ่มแสดงได้แล้ว ฮองเฮาทรงสั่ง เออ จะต้องร่ายรำภายใต้แสงจันทร์เพคะ องค์หญิงทรงตรัส การแสดงร่ายรำ แสดงที่ไหนก็ได้ไม่ใช่หรือ ฮองเฮาทรงไม่เข้าพระทัย ไม่เป็นไรพะยะค่ะเสด็จแม่ ตามใจนางเถิด องค์รัชทายาทตรัส